Inside Thailand คุณผู้ฟังคุณผู้ชมคุณอมรรัตน์และประเทศไทยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณดนัยค่ะสวัสดีคุณฟังทาง FM 97.0 นะคะคุณผู้ชมทาง Spring News ทุกท่านนะคะวันนี้วันศุกร์ 17 เมษายนค่ะ
วันนี้จะชี้ชวนคุณผู้ฟังคุณผู้ชมไปกันที่สมุยไปอัปเดตคดีคาร์บอม
คาร์บอมที่สมุยเมื่อค่ำวันที่ 10 เมษายน
และจะชี้ชวนคุณผู้ฟังคุณผู้ชม ขึ้นเขาใหญ่ ไปอัปเดตกรณี 1 โบนันซ่า
ค่ะ
2 มูนแดนซ์ก็บ้านสรยุทธ์นั่นแหละ 3 คิงมายา
คีมายาและอื่นๆ
ธุร กิจของคนดีที่หนึ่ง วีรบุรุษประชาธิปไตย
และกับพื้นที่โดยรอบนะคะก็คงจะต้องตรวจสอบกันหมดด้วยนะคะ
ประมาณนั้นแต่ว่าก่อนอื่น มีแก๊กสงกรานต์เล็กๆน้อยๆสงกรานต์ครั้งนี้ได้หยุดกันโดยมาตรฐานก็คือ5วัน
ค่ะ5 วันเต็ม
เสาร์อาทิตย์
ใช่ค่ะ
จันทร์อังคารพุธ
ใช่ค่ะ
พฤหัสศุกร์ต้องมาทำงาน
ต้องมาทำแต่บางคนก็ต่อเนื่องค่ะ
มาตรฐานเนี่ยสงกรานต์ครั้งนี้ได้หยุดกัน5วัน
ค่ะ
จากวันอาทิตย์ที่11ถึงวันพุธที่
ที่ 15
15เมษายน
แต่บางคน
บางคน
ก็ขอ
ไหลตามน้ำ
9 วัน
บางคนไหลตามน้ำ หยุดต่อจนกระทั่งถึงวันอาทิตย์ที่ 19
19ก็คือหยุดอีก2ได้9ไง
เบ็ดเสร็จก็คือ9วัน
ใช่ค่ะ
ประธานโทษครับ ต้นเดือนพฤษภา
มีหยุดอีกนะ
มีหยุดอีกฮะ
มีรัฐบาลแถมให้อีก1 วัน
เรื่องของเรื่องวันที่1พฤษภา
วันแรงงานวันศุกร์
เป็นวันศุกร์
ค่ะ
2 3เป็นเสาร์อาทิตย์
ใช่ค่ะ
วันที่4วันจันทร์วันทำงานวันที่5
ทำงาน วัน เป็นวันหยุด
เนื่องจากเป็นวันอะไร วันฉัตรมงคล
วันฉัตรมงคลใช่
ถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
รัฐบาล ลุงตู่ก็ใจดีก็แถมให้อีก1วันงั้นวันจันทร์หยุดไปเลย
พ่วง
จะได้หยุดต่อเนื่องกันอีก5วัน
สำหรับเอกชน
สำหรับใครบางคนนะ ที่จริงใครบางคนเนี่ยต้นเดือนเมษาเนี่ยมั่วนิ่มไปแล้วล่ะเพราะว่ามันมีวันอะไรนะฮะ ต้นเดือนเมษา มีวันจักรีไหม
อ๋อมีวันจักรีวันที่6
ก็มั่วๆอะไรมั่วๆกันไปนะฮะพอถึงกลางเดือนก็ลากไป9วันพอถึงต้นเดือนพฤษภาก็ นายกลุงตู่ใจดีนี่ให้อีก1วันใช่ไหม
ใช่แต่วันแรงงานข้าราชการทำงาน
ได้อยู่อีก5วัน ก็แล้วแต่
แต่เอกชนเนี่ยได้พ่วง5 วัน
ทีนี้ประเด็นอยู่ตรงนี้ครับรัฐบาลเนี่ยนะฮะติ้งแตงทางด้านเศรษฐกิจของรัฐบาลนะครับ ก็ออกมาไซโคพอสมควร หยุดยาวอย่างนี้เป็นเรื่องของการช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจ
ท่องเที่ยวไทย
จริงเหรอ
เขาบอกท่องเที่ยวไทยและคนท่องเที่ยวเก็บใบทรงใบเสร็จด้วยนะเอาไปหักภาษีได้ต่างหากเขาฝากบอกกันมา
เดี๋ยวอันนี้ก็ว่ากันไปอันนี้ก็ว่ากันไป
ส่งเสริมสนับสนุนกระตุ้นเศรษฐกิจ
จะเก็บใบเสร็จสักกี่คนอ่ะว่ากันไปที่นี่ประเด็นน่าสนใจ
ค่ะ คือ
สงกรานต์เนี่ย สงกรานต์ปีเนี้ย
ค่ะ
เขาว่ากันว่าคนไทยเนี่ย ไปเที่ยวเมืองนอกเขาบอก600,000 คนใช่ไหม
ค่ะโดยประมาณจากตัวเลขที่ออกมา
ใช่ไหม เชื่อไหมครับ คุณผู้ฟังคุณผู้ชมเขาบ่นกันว่าเศรษฐกิจไม่ดีธุรกิจแย่
ก็ไปนอกกันเยอะ
ประชาหน้าแห้งแต่ว่าเทศกาลสงกรานต์ปีนี้คนไทยมีเงินบินไปเที่ยวเมืองนอก600,000 คน
ก็คนรวยๆไง คนไม่มีเขาก็ไม่มีไง
600,000 คน
ไม่น้อยนะ
เฉ
ไหนบอกว่า
พาะญี่ปุ่นนะนี่ขนาดญี่ปุ่นเนี่ยเขาเบรก charter flight จากประเทศไทยนะ
ก็
เชื่อไหมครับว่าไอ้สงกรานต์เนี่ยใน600,000เนี่ยที่ไปเที่ยวเมืองนอกเนี่ย
แห่กันไปอ่ะ
ไปเที่ยวญี่ปุ่นกี่แสนคนเขาบอกไม่ต่ำกว่า120,000ถึง 150,000นี่ขนาดญี่ปุ่นเขาเบรกไอ้ charter flight ที่จะเข้าประเทศเขานะ
ก็เต็มทุกเที่ยวแหละที่ไปอ่ะ
ต้นเดือนพฤษภาอย่ากระนั้นเลยรัฐบาลแถมให้อีก1วันเพื่อให้หยุดยาวต่อเนื่องอีก5วัน
เออ
วัตถุประสงค์ก็คือต้องการกระตุ้นเศรษฐกิจหลายคนตะโกนด้วยเสียงอันดังกลางประเทศ
ว่า
กระตุ้นเศรษฐกิจใครครับ
เออน่าคิดเนาะ
กระตุ้นเศรษฐกิจประเทศไทยหรือประเทศญี่ปุ่นหรือต่างประเทศครับ
เออหรือเกาหลีหรืออะไรกันแน่เนี่ยตกลงกระตุ้นเออใช่น่าคิดเนาะ
น่าคิดนะน่าคิดนะ
ใช่
ประทานโทษนะ600,000 คนเที่ยวเมืองนอกในช่วงสงกรานต์
ค่ะ
เอาเงินไปให้ใคร
อืม ให้เขาไง
ต้นเดือนหน้าจัดหยุดยาวอีก5วันเที่ยวเมืองนอกเอาเงินไปให้ใคร
เออก็ทั้งญี่ปุ่นทั้งเกาหลี
สรุปก็คือผมว่าไอ้ทฤษฎีให้หยุดยาวเพื่อกระตุ้นการท่องเที่ยวเนี่ยมันอาจจะได้บ้างสำหรับผู้ประกอบการทางด้านท่องเที่ยวในประเทศนะครับ
ส่งเสริมเที่ยวนอกเหรอ ของไทยบางส่วน
แต่ว่าหลักๆแล้วเนี่ยนะน่าสังเกตนะ
คนหนีไปต่างประเทศสำหรับคนที่มีกระตัง
สรุปกระตุ้นเศรษฐกิจญี่ปุ่น
เกาหลี
เกาหลี
อืมฮ่องกงบ้างใช่
ฮ่องกง สิงคโปร์เดี๋ยวนี้ก็น้อยลง
ใช่จะมีฮ่องกงเนี่ยเยอะเกาหลีญี่ปุ่น
อาจจะมียุโรป เล็กน้อย
ประปรายเพราะแพง
อาจจะไปทัวร์เนปาลภูฏานอะไรก็ว่ากันไป
อ๋ออันนั้นเขาจำกัด
สรุปนะครับ ธุรกิจท่องเที่ยวในประเทศไทยอาจจะได้เศษเนื้อข้างเขียงนะ ถูกไหม
ก็ได้อยู่นะหัวหินเชียงใหม่
โอเค พอ
อ่ะน่าคิดน่าคิด
น่าคิด
ส่งเสริมท่องเที่ยวใคร
ตลอดวัดภาวะเศรษฐกิจธุรกิจดัชนีวัดความสุขของคนไทยเนี่ย มันจะใช้อะไรเป็นตัววัดดีเนี่ย
เออ
นี่เวลาให้หยุดยาวก็เที่ยวกันระเบิดเถิดเทิงไปเที่ยวเมืองนอกนะ
ค่ะ
ตกลงมันจนไม่จนเนี่ย
เออมันชี้ยากเหมือนกันนะพอมาดูตัวเลขท่องเที่ยวต่างประเทศตกลง
ประเดี๋ยวก็แถมวันหยุดให้หยุดยาวๆในช่วงถี่ๆในช่วงถี่ๆเนี่ยหยุดยาวๆนะ5วัน9วัน5วัน9 วันนะฮะ
จะได้ไปยุโรปไง
5วัน9วันอะไรประมาณอย่างนี้นะครับ ทำยังกับว่าเศรษฐกิจประเทศไทยอิ่มหมีพีมัน
อืม
ทำงานน้อยลงได้
อืมเที่ยวเยอะ
ผมก็ไม่รู้
อืม
แต่สรุปให้หยุดยาวๆหวังกระตุ้นเศรษฐกิจกระตุ้นการท่องเที่ยวเนี่ยเศรษฐกิจประเทศไหนท่องเที่ยว ของใครผมก็ไม่ทราบ
ประเทศไหนรับทรัพย์กันบ้างไทยก็คงได้อานิสงส์บ้าง
ด้านหนึ่งผมก็เข้าใจว่ารัฐบาลปรารถนาดี
ใช่ค่ะ
<laughs> อ่ะพอจบ
ฝากกันไว้
มีคน ฮอตไลน์มาถึงหมาแก่ก็หลายครั้ง เก็บปากเก็บคำไว้บ้างนะหมาแก่ เดี๋ยวจะไม่ได้ตายดี ด้วยความเคารพเพื่อเห็นแก่ความสงบราบคาบและศีลธรรมอันดีของประชาชนผมจะกลับสู่ประเด็น
ค่ะประเด็นวันนี้
เราจะไปกันที่เกาะสมุยเราจะไปอัปเดตคดีคาร์บอมก่อนที่จะไปกันที่ ด้วยความเคารพนะ เวลาพูดถึงการอัปเดตคดีคาร์บอมสมุยเนี่ยผมรู้สึก เต็มๆทุกครั้งที่ได้มีโอกาสอัปเดตกับทหาร
ค่ะ
โดยเฉพาะทหารในพื้นที่
ข้อมูล
เพราะชั้นเดียวเชิงเดียว ทหารพูดอะไรไม่ต้องถอดรหัสชั้นเดียวเชิงเดียว
ก็บอกตรงๆว่าไปเจอไปเห็นอะไรอะไรใช่ไม่ใช่
แต่คุยกับตำรวจหรือฟังตำรวจแถลงทีไรผมต้องถอดรหัสเพราะมันหลายชั้น เอ๊ะแปลว่าอะไร
แต่อย่างที่บอกนะคะ
นะครับนะครับ นะครับนะครับแล้วทีนี้ถ้าเราสแกนข่าวหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ทุกฉบับนะ เราจะพบประเด็นหนึ่งเช่น
ค่ะ
นะ
พาดหัวว่าไงคะ
เช่นพาดหัวเช่นเดี๋ยวหาก่อนฮะ เช่นอะไรเนี่ย
จะเอาฉบับไหนดี
เช่น ชุดคลี่คลายคดีคาร์บอมได้หลักฐานเด็ดจ่อออกหมายจับแก๊งบึ้มและนักการเมืองจอมบงการ
ค่ะ
เป็นที่มาของประเด็นที่เราตั้งกันเช้าวันนี้ จ่อออกหมายจับมาสเตอร์มายด์คดีคาร์บอมจริงหรือ
มีข้อมูลเด็ด
นะโอเค
ค่ะเราจะไปอัปเดตสถานการณ์กันนะคะว่าจนถึงขณะนี้วันนี้เป็นยังไงบ้าง
เพ ราะขณะที่สื่อสำนักหลักๆพาดหัวข่าว ได้หลักฐานเด็ดจ่อออกหมายจับแก๊งบึ้มนักการเมืองจอมบงการ
ค่ะ
ทางด้าน ทหารนั่นนะครับ ทางด้านทหารนั่นนะฮะอย่างเช่นพลตรีเกื้อกูลอินนาจักรซึ่งเป็นผู้บังคับการจังหวัดทหารบก สุราษฎร์ธานีก็ไปกันอีกทางหนึ่ง ก็ไปกันอีกทางหนึ่ง น่าสนใจนะก็ไปกันอีกทางหนึ่งนะ
ค่ะ ก็น่าคิดนะคะว่าทำไมมันไม่ไปในทิศทางเดียวกัน
พลตรีเกื้อกูลอินนาจักรยืนยันว่าขณะนี้ยังบีบประเด็นไม่ได้ เอาละครับไปกันที่
พันเอกจตุพร กรัมพสุทธิ์นะคะรองเสนาธิการกองอำนวยการรักษาความมั่นคงในราชอาณาจักรนะคะหรือกอรมนภาค 4ค่ะสวัสดีค่ะท่านรองคะ
สวัสดีครับรองเสฮะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับรองเสครับ สวัสดีครับ
เดี๋ยวเช็คสายกันนิดนึงนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับรองเสครับ
ได้ยินชัดเจนนะคะ
ครับได้ยินครับ
ครับ รองเสครับผมจะเอาพาดหัวข่าวหนังสือพิมพ์หลายๆฉบับมาเป็นประเด็น มาเป็นคำถามแรกกันนะครับเขาพาดหัวข่าวว่าได้หลักฐานเด็ดจ่อออกหมายจับแก๊งบึ้มนักการเมืองจอมบงการถามกันจริงๆนะครับเมื่อวานที่ประชุมร่วมกันตำรวจทหารนั่นนะครับ มันมีความคืบหน้าถึงขั้นสามารถที่จะจ่อออกหมายจับ แก๊งบึ้มนักการเมืองจอมวงการได้แล้วเหรอครับความคืบหน้าของคดีนะครับ
ค่ะหลักฐานมันชัดขนาดนั้นเหรอคะ
อันนี้ต้องถามทางตำรวจนะครับเพราะว่าน้ำหนักของการ
อืม
หลักฐานพยานที่พอจะออกหมายจับได้แค่ไหนนี่ตรงนี้ผมไม่ทราบครับ
อื
อ๋อครับครับ
มอยู่ที่ตำรวจ
แต่ว่าในการประชุม อัปเดตความคืบหน้าของคดีเมื่อวานกับทางตำรวจนั้นในที่ประชุมร่วมนั้น ตำรวจก็ยังไม่ได้นำเสนอหลักฐานอะไรที่จะนำไปสู่การออกหมายจับได้ในระยะนี้ใช่ไหมครับ
ก็เมื่อวานนี้ที่ประชุมกันส่วนใหญ่ก็จะเป็น เรื่องของ การตรวจสอบวงจรปิดนะครับก็ตามที่สื่อได้
ครับ
เสนอไปแล้วครับแต่ว่าอาจจะมีความละเอียดมากขึ้นครับ
ครับเป็นการตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดเป็นภาพของรถ
ค่ะ กล้องวงจรปิดเส้นทาง
คาร์บอมนะครับแล้วก็รถนำทางคาร์บอมนะครับรถปิกอัพมิตซูแล้วก็ปิกอัพมาสด้านะครับ
ครับ
ประมาณนั้นนะครับมันออกจากยะหาผ่านไหนแล้วไปถึงไหนไปอย่างไรเมื่อไหร่ประมาณนั้น
ครับ ครับ
เวลาไหนกี่โมงช่วงไหนใช่ไหมคะ
นะฮะ มันก็ได้กันแค่นั้นเองนะฮะ
ครับ มันก็มีรายละเอียดที่เราจะต้องวิเคราะห์เพิ่มเติมครับเช่น ระยะเวลาในการเดินทาง ปกติแล้วถ้าใช้เวลา100กิโลเมตรมันควรจะใช้เวลาเท่าไหร่ แล้วมันหายไปตรงไหนช่วง
อืม
ครับ
ไหนอะไรอย่างเงี้ยนะ
ครับก็ไล่กันวันวอเวลานอนนะฮะถ้าพูดกันอีกมุมหนึ่งก็คือเราค่อนข้างจะมีข้อมูลรถแต่ข้อมูลคนนะฮะคนในรถนะ
ครับ
ค่อนข้างจะยังไม่ได้อะไรเลยใช่ไหมฮะ
ก็มีพอสมควรเหมือนกันนะครับเพราะว่า เราก็ได้จำนวนคนว่ามากับรถเนี่ยเท่าไหร่
อ๋อ
อืม
จากการเจาะกล้องลงไปดูในรถ
อ๋อ
เขาก็มีเทคโนโลยีตรงนี้ที่ค่อนข้างดีครับ
อ๋อครับ
มองเห็นใช่ไหมคะเห็นชัดภาพชัดเจนแบบเห็นรูปประธานสันฐานได้ชัดเจนขนาดนั้นไหมคะ
อ๋อคงไม่ถึงขนาดนั้นนะครับเป็น
แต่ว่ารู้ว่ามีกี่คนโดยคร่าวๆได้เท่านั้นใช่ไหมคะหรือชายหญิงอืม
ครับ ครับครับครับ ครับครับ
ขณะนี้ในแง่ของข้อเท็จจริงนั้นค่อนข้างจะตีวงแล้วล่ะรถปฏิบัติการเนี่ยมีอยู่2คันปิกอัพ2คัน คันหนึ่งเป็นคัน
มากกว่าครับมากกว่า
ตกล
มีอีกคันหนึ่งใช่ไหมมาแทรก
งมันกี่คันกันนะ 3ยังยืนยันว่า3 เหมือนที่เราสนทนากันเมื่อวาน
มานำทางระหว่างทาง ยังเป็นสามใช่ไหมคะ
ครับ
มันมีรถนำก็คือไอ้เจ้าปิกอัพ มาสด้า
แต่ตั้นครับ
รถนำนั้นจะเป็นปิกเป็นมิตซูนะฮะ
ครับ
จะเป็นรถนำรถตามเป็นรถคาร์บอมก็คือมาสด้า
ครับ
รถปิดท้ายนะครับเป็นรถปิกอัพยี่ห้ออะไรฮะ
ก็ เป็นรถปิกอัพนะครับแต่ว่าตอนนี้เรื่องยี่ห้อนี่ต้องถามทางตำรวจเพราะว่า
โอเคโอเค
อืม
ครับมันเป็นเทคนิคนะครับเป็นเทคนิค
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับก็คือชัดเจนเนี่ยนะครับเมื่อเคลื่อนย้ายออกจากยะหายะลาผ่านสงขลาผ่านนครศรีธรรมราชเข้าไปที่ดอนสักนะครับสุราษฎร์ธานีเนี่ย
ครับ
เราชัดเจนว่า มันจะมีปิกอัพมิตซูนำ
อืม
แล้วก็ไปส่งไอ้ตัวคาร์บอมก็คือปิกอัพมาสด้าถึงท่าเรือราชาเฟอร์รี่ที่ดอนสักนะฮะ
มาสด้า อืม
ครับ
แล้วจากนั้นตัวมิตซูปิกอัพมิตซูมันก็แยกหายไปไอ้ตัวมาสด้ามันก็ลงเรือเฟอร์รี่แล้วก็ข้ามไปที่เกาะสมุย
ครับ
คันเดียวอืม
แล้วก็ ไปทำคาร์บอมนะฮะ
ครับ
คันที่3เป็นคันปิดท้ายนั้นเป็นปิกอัพแน่ๆแต่ภาพยังจับไม่ชัดว่าเป็นรถยี่ห้ออะไรนะฮะ
ครับ
ทีนี้ตัวบุคคล3 ถึง 6 คนใช่ไหมครับที่พูดกันว่าอยู่ในรถเนี่ยนะครับ
ถ้าคาดว่าอย่างน้อยต้อง3 ถึง 6ครับเพราะว่า
3 ถึง 6
พอเห็นเป็นเงาเงาว่า
เห็นเป็นเงาเงา
น่าจะ ครับ
อืม
เห็นเป็นเงาเงานะฮะ ทั้งเราจับเราเนี่ยภาพจากกล้องวงจรปิดเราได้ทั้งมิตซูได้ทั้งมาสด้านะฮะ
ครับ
เห็นผมยังแปลกใจว่าทำไมแหล่งข่าวกล่าวว่าหลักฐานพร้อมที่จะออกหมายจับกันได้แล้วก็ยังแปลกใจอยู่นี่ก็คือข้อมูลจากภาพวงจรปิดเราได้แค่นี้ในชั้นนี้เราได้แค่นี้
ทางเทคนิคมันตรวจสอบได้มากกว่านั้นนะครับก็คงแต่ว่ามันอาจจะเป็น ข้อจำกัดทางคดีอะครับ
โอเค
อืม
ก็คงรอสักนิดหนึ่งใจเย็นๆครับ
ได้ครับ ได้ครับได้ครับได้ครับ
เปิดเผยไม่ได้อืม
ทีนี้กลับไปที่รปภ.ซึ่งเรายังคุมตัวไว้ทั้งหมด3 บวก 2เป็น5คนเนี่ยนะฮะ
ครับ
ใน5คน ดูจะเป็นจิ๊กซอว์ตัวสำคัญสักนิดหนึ่งก็คือ1คน
ครับ
มีพิรุธออกอาการ พบร่องรอยนะว่าน่าจะรู้เรื่อง คาร์บอม
ก็เขาให้ความร่วมมือดีครับ นะครับก็ส่วนใหญ่แล้วเราก็ไม่ได้ ไปเจาะลงไปว่าเขาจะต้องมีส่วนรู้เห็น แต่เราดูว่า เขาทำหน้าที่อะไร
ครับ
แล้วก็ ลักษณะงานของเขาเป็นอย่างไร
ครับ
ในแต่ละช่วงเวลาเนี่ยเขาอยู่ตรงไหนเขาควรจะเห็นอะไรอะไรทำนองนั้นนะครับ
ครับ ครับ
อืม
ครับ
เห็นท่านผู้การจังหวัดทหารบกสุราษฎร์นะฮะพลตรีเกื้อกูลบอกว่ามีอยู่หนึ่งคนนะครับมีอยู่หนึ่งคน มีข้อมูลเชิงลึกว่าน่าจะเกี่ยวข้องกับคาร์บอมน่าจะรู้เห็นคาร์บอมนะครับ
ครับ ครับครับ
คนนั้นคือ
เราก็คาดว่าเขาน่าจะเห็นเขาน่าจะรู้เขาน่าจะเห็นอะไรบ้างนะครับ
น่าจะเห็นอะไรบ้างเพียงแต่ยังให้การปกปิดอยู่ยังพูดไม่หมดว่างั้นเถอะ
ดูแล้วน่าจะเป็นธรรมชาตินะครับเขาก็ให้ความร่วมมือดี นะครับแต่ว่า เราก็คิดว่า คือผมเรียนแล้วว่าเราไม่ได้มุ่งไปสู่ว่าเขาจะต้องมีส่วนเกี่ยวข้อง
อืมครับ
นะครับแต่เราก็จะถามว่าให้เขาพยายามนึกว่าจุดเนี้ยเขาเห็นอะไรแล้ว มันในห่วงเวลาที่ห้างยังไม่เปิดเนี่ย
ครับ
นะคนนั้นน่าจะไม่เยอะรถน่าจะไม่เยอะเขาอยู่ตำแหน่งนี้เขาน่าจะเห็น ตรงนี้เขาน่าจะ ไม่เห็นแล้วก็ควรจะต้องไป ตรวจสอบ
อืม
นะครับเพราะว่ามันไม่ใช่ รถของ มาส่งของเพราะว่าเวลามันยังไม่เปิดยังไม่ใช่เวลาเลยนะครับ
ครับ ครับ
ก็ให้ความร่วมมือดีครับเราก็ต้องวิเคราะห์ต่อไปครับ
อืม อืม อืมให้ความร่วมมือดีแต่ทำไมท่านผู้การจังหวัดทหารบกบอกว่าเอ๊ะ เชิงลึกเนี่ยมันไอหมอเนี่ยมันน่าจะมีส่วนเกี่ยวข้อง
ก็คง ก็คือแนวทางการซักถามเนี่ยเราก็
อืม
ประเมินไว้อย่างนั้นนั่นแหละครับ
มีภูมิลำเนาอยู่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ใช่ไหมฮะคนเนี้ย
แต่ว่า ใช่ครับแต่ว่าเราก็ยังไม่เอาเป็น เงื่อนไขสำคัญในการซักถามนะครับเดี๋ยวมันจะเขว
อืม
ครับ
<laughs> นะฮะ
ครับ
ด้านหนึ่งเราได้ภาพรถจากกล้องวงจรปิดอีกด้านหนึ่งเราได้ข้อมูลจากการให้ปากคำของรปภ.ห้างเซ็นทรัลสมุย
ครับ
ในระดับหนึ่งนะฮะ
ครับ ครับ
ยังมีข้อมูลด้านที่3เข้ามาประกอบไหมฮะการข่าวฮะ
การข่าวก็ เราก็มีข้อมูล แวดล้อมนะครับที่ว่าการเคลื่อนไหวของกลุ่มใดของกลุ่มที่มีขีดความสามารถที่จะก่อเหตุได้
อือหือ
นะครับทั้งในพื้นที่นอกพื้นที่เมื่อวานก็เอามา ประกอบมาพิจารณากัน โดยเราดูลักษณะของการ
อืม
สภาพแวดล้อมการกำหนดเป้าหมายการก่อเหตุ
อือหือ
ลักษณะของการก่อเหตุเนี่ยก็คล้ายๆกับลีการ์เด้นนะครับ
ครับ
ครับเราก็มองไปตรงนั้นอยู่บ้าง
ครับ
ครับ
มีความละม้ายกับกรณี คาร์บอมลีการ์เด้นหาดใหญ่เมื่อหลายปีก่อน
ใช่ครับ
มีความละม้าย
ปี 2555ครับ
อ๋อปี 2031 มีนาปี55นะฮะ
วันที่ 31 มีนาคม 2555 ครับครับ
มีความละม้ายกับการปฏิบัติการเมื่อครั้งลีการ์เด้นเหรอ
ครับคล้ายๆกันในลักษณะของการปฏิบัตินะครับ
อืม อืม
ก็คือ เป้าหมายอยู่ในชั้นใต้ดินลานจอดรถ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยทำนองนี้นะครับ
อืมสภาพแวดล้อมทั้งหมดเลยนะครับ
ครับครับครับ
ลักษณะระเบิดชนิดระเบิดเนี่ยอะไรประมาณนั้นนะฮะ
ครับลักษณะของการเคลื่อนย้ายรถเลี่ยงด่านนะเราก็ต้องเอามาวิเคราะห์หมดนะครับเป็นวิเคราะห์ละเอียดถึง
อืม
ทุกเส้นทางแล้วก็ ทุกจุดที่ควรจะผ่าน
แต่ว่ามันไม่เหมือนกับคาร์บอมที่ภูเก็ตที่เราจับได้ก่อนใช่ไหมฮะ
ตรงนั้นก็คือเครื่องหมายก็เราก็เอามาพิจารณาครับแต่เราใช้จะรถปิกอัพเหมือนกันแต่มันตัด
ครับ
ค่ะ
ตอนครึ่งเป็นสองตอนเท่านั้นเอง
อื
อื
เปลี่ยนแค่รถ
แต่ว่ากรณีลีการ์เด้นนั้นเมื่อปี 2555 ชัดเจนนะครับว่าเป็นฝีมือของขบวนการ3จังหวัด
ครับ ครับใช่ครับตอนนั้นออกหมายจับแล้ว ในเสรีแววามุกครับ
เสรีแววามุนะฮะ
ครับ
ยังไม่ได้ตัวนะฮะ
อย่างครับแต่ว่าก็ได้ควบคุมตัวผู้ที่เกี่ยวข้องไป หลายคนแล้วก็ดำเนินคดีแล้ว
เป็นพวกพูโลใหม่หรือ
ครับ
RKK หรืออะไรฮะเสรีแววามุ
ก็เขาใช้ชื่อรวมๆว่าเป็นกระบวนการปฏิวัติรัฐปัตตานี
อ๋อปฏิวัติรัฐปัตตานีนะฮะ
ปฏิวัติรัฐปัตตานี
ครับครับ
ชัดเจนว่าจะเป็นกลุ่มของ3จังหวัดนะครับ
คือลักษณะการปฏิบัติการคล้ายๆกันแต่ว่าเรายังไม่ได้สรุปนะครับ
ทีนี้ แต่เมื่อคาร์บอมสมุยนั้นมีความระไม้ ภาวะแวดล้อมพฤติเหตุแวดล้อมสภาพแวดล้อม มันเหมือนกับลีการ์เด้นพอสรุปในเบื้องต้นได้ไหมครับว่าไอ้ที่เราไม่คิดว่า3จังหวัดมาเกี่ยวข้องมันอาจจะกลายเป็น3จังหวัดจริงๆ
ก็ มันก็คือ การก่อเหตุเนี่ย เราก็มองอีกมุมหนึ่งเหมือนกันนะครับว่ามันเลียนแบบกันได้
อ๋อ
เลียนแบบกันได้เพื่อให้อำพราง
เลียนแบบกันได้เพื่ออำพราง
ใช่ครับ ครับ
เลียนแบบเพื่ออำพราง
ครับ
ซึ่งอย่างเมื่อวาน รองเสก็บอกว่าคนวางแผนเนี่ยมันรู้กฎหมาย
ครับ
มันจึงสับขาหลอกตลอดทาง
ครับ
สับขาหลอกทุกช็อตอำพรางทุกช็อตว่ากันอย่างนั้นเถอะ
ครับ
ก็เป็นไปได้ว่าไม่ใช่3จังหวัดแต่เลียนแบบ3จังหวัด
ให้ดูคล้ายหรือเหมือนกับเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้น
ครับ
แต่ทำไมเป็นเลียนแบบกรณีลีการ์เด้นนี่น่าสนใจ หรือมันมีมือลีการ์เด้นเนี่ยบางคนเนี่ยมารับทำให้
มาร่ว มปฏิบัติการหรือเปล่า
ครับอาจารย์ร่วมกันได้
อาจมีส่วนร่วม
เป็นเรื่องที่มีเป้าหมายร่วมกันในบางเรื่องหรือเป็นเรื่องของการรับจ้างทำมันจะเป็นกรณีไหน
อันนั้นคงยังตอบไม่ได้นะครับจนกว่าจะได้ตัวมา
ถ้าคุณตะวันเสเนียมบอกว่ามีพันตำรวจเอกหนึ่งนายเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องรู้เห็นด้วย การข่าวมันไปถึงจุดนั้นไหมครับ
ไม่มีครับผมไม่มีข้อมูลตรงนั้นครับ
ไม่มีข้อมูลเรื่องพันตำรวจเอกอย่างที่คุณตะวันเสเนียมพูดเลย
ก็คือส่วนอื่นอาจจะมีครับแต่ว่าในส่วนของ กรอบเฉพาะที่ผม
ของ
ดูแลรับผิดชอบเนี่ยมันยังไม่ไปถึงตรงนั้นครับ
โอเคทางกอรมนภาค 4นั้นยังไม่มีข้อมูลเรื่องพันตำรวจเอกนะฮะ
ครับเพราะว่า เราจะตีกรอบในงานแต่ละส่วน
ครับ
นะส่วนของสันติบาลก็
ครับ
ต้องเขาก็ต้องทำงานของเขาไปส่วนของ พนักงานสอบสวน แล้วก็ เจ้าที่ตำรวจก็มีงานในส่วนของเขาผมก็มีในส่วนของความมั่นคงที่เราจะเอาไปแชร์กันนะครับแต่ว่า
อืม
โดยลักษณะการทำงานแล้วเนี่ยเราจะไม่ไปก้าวก่ายงานของ
โอเค
หน่วยงานอื่นครับ
เอาเป็นว่าการข่าวของทหารแบบภาคสี่ในชั้นนี้นั้นนะครับยังไม่มีข้อมูลเรื่องพันตำรวจเอก นะฮะประมาณนั้นนะฮะมีข้อมูลเรื่องนักการเมืองในพื้นที่ภาคใต้ที่มีศักยภาพหรือไม่ครับ
ครับครับ
ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้
ต้องถามทางตำรวจนะครับทางสันติบาลมั้งครับต้องถามทางนั้นครับ
แต่ว่าในการประชุมร่วมเนี่ยคือบางทีเนี่ยในการประชุมร่วมทหารตำรวจเพื่อคลี่คลายคดีมันก็ทำได้หลายแบบแต่แบบหนึ่งที่มักนิยมทำกันก็คือ ตั้งประเด็นแล้วก็หาคำตอบยืนยันใช่ก็ใช่ไม่ใช่ก็ตัดทิ้งกันนะครับ ในการตั้งประเด็นนั้นก็จะมีการตั้งประเด็นว่าอ้าว
ครับ
กลุ่มการเมืองเก่า สองนักการเมืองในพื้นที่ภาคใต้ที่ยังพอมีศักยภาพ3 4และ5ประมาณนั้นในการตั้งประเด็นมีไหมครับ
ก็มีการตั้งประเด็นนะครับแต่ว่าในประเด็นที่ผมรับผิดชอบอยู่นี่ก็คือในส่วนของการ ก่อการร้ายนะครับ
ค่ะ
ครับ
ในการก่อเหตุรุนแรงแต่ว่าท่านจะไปตอบแทนคนอื่นก็คงไม่เหมาะสมครับ
โอเคได้ครับได้แต่ว่าในชั้นนี้ประชุมร่วมกับทางตำรวจนั้นยังไม่พบหลักฐานเรื่องนักการเมืองกลุ่มการเมือง
อันนี้ก็คงจะเหมือนกับที่ทาง ผู้ว่าการตำรวจหรือทางโฆษกของตำรวจได้แถลงไปแล้วครับ
ครับว่ายังตัดประเด็นใดประเด็นหนึ่งไม่ได้
ครับครับ
อย่างที่ท่านผู้การจังหวัดทหารบกท่านใช้คำว่ายังบีบประเด็นไม่ได้
อืม
ครับ
ยังมุ่ง3ประเด็นหลักตามที่ตำรวจพูดไว้ตั้งแต่แรก
ครับ ครับ
แต่ว่าตำรวจนี่พูด3ทีก็ไม่เหมือนกันนะ <laughs> ลองเสีย ผมก็งงวันที่1วันที่2และวันที่3
ครับ
ประมาณนั้นตกลง การให้สัมภาษณ์อย่างไรก็ว่ากันไปแต่ว่าวงในเวลาประชุมร่วมกันเนี่ยยังไม่ได้บีบประเด็นอะไรเลยยังตั้งอยู่3ประเด็น
ครับเพราะว่าลักษณะการทำงานเราเนี่ยก็คือเมื่อแบ่งงานกันแล้ว
ครับ
เราใครรับผิดชอบตรงไหนเราก็จะ เจาะพิจารณาไปตรงนั้นตามขั้นตอนนะครับ
อือหือครับ
ไม่งั้น ถ้าเป็นการ พุ่งไปที่ส่วนใดส่วนหนึ่งเนี่ยเราก็เกรงว่า
ครับ ครับ
รายละเอียดมันในส่วนที่มันควรจะเป็น
ครับ
ก็อาจจะผิดเพี้ยนไปนะครับ
ครับ โอเค
อันนี้ในส่วนที่ผม
อืม
ครับ
รับผิดชอบผมก็ตีกรอบอยู่ตรงนี้แล้วก็เจาะลงไปในส่วนที่ผมรับผิดชอบครับ
ครับครับ ครับ
ค่ะ
เมื่อวานประชุมกับตำรวจพูดกันถึงเรื่องความขัดแย้งในปมธุรกิจรปภ.บ้างไหมครับ
ในส่วนที่ประชุมกับผมนี่ไม่มีการพูดถึงครับ
อ๋อไม่มีนะฮะ
ไม่ได้พูดเรื่องนี้นะ
ครับ
มีความแต่ว่าเท่าที่คุยกับทางตำรวจมีความมันมีโอกาสหรือมันมีเปอร์เซ็นต์บ้างไหมเรื่องของธุรกิจเนี่ย
น้ำหนักน้อยหรือมากขนาดนี้
อันนี้คือ ลักษณะของการทำงานเหมือนสัมมนาครับ
อืม
พอแบ่งกลุ่มไปแล้วเนี่ยกลุ่มตำรวจเขาก็ว่าของเขานะกลุ่มเขาว่าเฉพาะของผมแล้วก็
อืม ครับ ครับ
ส่งข้อมูลไปแชร์กันที่พลโทสุชาติ
อืม
อ๋อครับ
ครับครับ
ได้ครับได้ครับวันนี้ก็
ก็ไม่อยากจะล้ำ ไปเพียงแต่ว่า สำหรับผู้ถูกควบคุมตัวเนี่ยครับ
อืม
วันนี้ก็คงจะครบกำหนดก็จะปล่อยตัว
ค่ะ
แต่สิ่งที่เรากังวลอยู่ก็คือ เรื่องของความปลอดภัยของเขาครับ
ถูกฆ่าตัดตอนว่างั้นเถอะ
อืม
พูดกันตรงๆนะครบกำหนดต้องปล่อยตัว
ครับครับ ครับ
กังวลเรื่องฆ่าตัดตอนปิดปาก
ครับครับ
จะทำอย่างไรฮะจะ
จะมีวิธีการอย่างไรไหมคะกรณีนี้เพราะถือเป็นพยาน
อันนี้เรากำลังปรึกษาฝ่ายกฎหมายอยู่ว่าเราจะทำยังไง
อืม
นะครับ
คือตัวทั้ง5รปภ.นั้นเราใช้อำนาจตามมาตรา 44 แต่มันก็มีข้อจำกัดมีระยะเวลาอยู่ 7 วันประมาณนั้น
ใช่ครับครับ
ถ้าเราไม่ตั้งข้อกล่าวหาเราต้องปล่อยเว้นแต่เราตั้งข้อกล่าวหาก็ส่งตัวต่อให้ตำรวจ ไปว่ากันต่อถูกไหมฮะ
ค่ะ
ก็สามารถที่จะยื้อในการควบคุมตัวไว้ได้อีกถูกไหมฮะ
ครับ ครับครับ
อืม
เพราะฉะนั้นขณะนี้ก็กำลังหารือกับฝ่ายกฎหมายเอ๊ะจะทำอย่างไร
ว่าจะทำยังไงที่จะเอาตัวไว้ก่อนเพื่อความปลอดภัย
ครับครับ ครับเรามองประเด็นเรื่องของ
ความปลอดภัย
ผู้ที่ เป็นผู้ให้ข้อมูลนะครับแล้วเราก็ต้องคำนึงถึง ความปลอดภัยของตัวเขาของครอบครัวเขาครับมัน
อืม อื
อืม
เป็นเรื่องที่เราจะต้องคำนึงถึง
ม โอเค
ค่ะ
โอเคทีนี้นอกเหนือจากเรื่องความกังวลรปภ.ทั้ง5คนจะถูกตัดตอนนะครับยังมีประเด็นไหนที่ยังกังวลอีกบ้างครับเนี่ยฮะขณะนี้ครับ
คือเราก็กังวลในแง่ของรายละเอียดของแนวทางปฏิบัติของกฎหมายนะครับ
อืม
ว่า
ค่ะ
เพราะว่า มันได้ไม่เหมือนพื้นที่3จังหวัดซึ่งเรามีกฎหมายรองรับอยู่
ค่ะ
ชัดเจนนะครับ แต่ตรงนี้ก็เรียนตามตรงว่าผมเองผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า
อืม
แนวทางจะ อย่างไรนะครับก็ต้องหารือทางฝ่ายกฎหมายหลายๆฝ่ายครับ
ที่ไม่เหมือนก็ตรงที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้นั้นมีกฎอัยการศึกถูกไหมฮะ
ครับ
ซึ่งค่อนข้างจะเบ็ดเสร็จ
แล้วก็มีพระราชกำหนด
แล้วก็จะมีพรกฉุกเฉิน
อืม
ครับครับ
มีทั้งกฎอัยการศึกมีพรกฉุกเฉินแต่ว่าสมุยไม่ใช่
ก็ฉุกเฉินบังคับใช้
ครับ
สมุยนั้นได้อย่างมากก็เอามาตรา 44 มาเทียบเคียงแต่ก็มีระยะเวลา7วันต้องปล่อยถ้าไม่ตั้งข้อกล่าวหา
อืมต้องปล่อยชั่วคราวอืม
ครับ
แสดงว่ามาตรา 44 มันไม่พอเหรอฮะในการคลี่คลายเรื่องคาร์บอมที่สมุยฮะ
ที่ในความรับผิดชอบของผมเนี่ย ผู้ให้ข้อมูลเนี่ย ก็ให้ข้อมูลในเป็นประโยชน์อยู่มากนะครับ
ค่ะ
เราก็เลยคิดว่า ถ้า เรา ได้คุยกับเขาต่ออาจจะด้วยความที่เด็กที่เขาสมัครใจอยู่กับเราอะไรทำนองนี้
ครับ
ค่ะ
เพื่อให้เราช่วยดูแลความปลอดภัยเนี่ยมัน ก็น่าจะเป็นการดี
ครับ
อืม
ครับ
ประมาณนั้นนะฮะก็กำลังหารือกันอยู่อย่างอื่นกังวลมีอีกไหมครับ
ครับครับ ในขั้นนี้ยังไม่มีครับก็เป็นไปตามขั้นตอนครับ
ครับครับครับ ในชั้นนี้สรุปได้ดังนี้นะครับคาร์บอมเซ็นทรัลสมุยมีความละม้ายกับคาร์บอมลีการ์เด้นหาดใหญ่เมื่อปี 2555
ครับครับ
ประเด็นต่อไปสิ่งที่ต้องสังเคราะห์กันก็คือ เป็นฝีมือของคนที่อยู่ใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้จริงๆหรือมีการเลียนแบบ3จังหวัดชายแดนภาคใต้เพื่ออำพราง
อืม
ครับ
ขณะนี้ keyword ที่เรากังวลนะฮะก็คือรปภ.ทั้ง5คนโดยเฉพาะ1ใน5นั้นครบกำหนดต้องปล่อยตัวเกรงถูกฆ่าตัดตอนถูกไหมฮะ
ห่วงในเรื่องความไม่ปลอดภัย
ประมาณนั้นนะฮะ
ครับใช่ครับครับ
อันนี้คือข้อกังวล
ขณะนี้ในแฟ้มของทหารภาค 4นั้นยังไม่มีเรื่องของพันตำรวจเอกอย่างที่คุณถาวรเสนเนียม ได้กล่าวอ้าง
ในส่วนของผมไม่มีครับ
ยังไม่มีนะฮะ
ครับ
นักการเมืองจอมบงการจ่อออกหมายจับนั้นก็ยังไม่มีเช่นกัน
ก็เฉพาะในงานที่ผมรับผิดชอบในหน้างานของผมนั้นยังไม่มีครับ
โอเคได้ครับได้ครับขอบพระคุณมากครับรองเสครับ
ยังไม่มีนักการเมืองด้วย
ครับผมครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ
พันเอกจตุพร กรัมพสุทธิ์นะคะรองเสนาธิการของกอรมนภาค 4นะคะนี่ข้อมูลของฝ่ายความมั่นคงฝ่ายทหาร
แต่น่ารักนะ คุยด้วยแล้วสบายใจชั้นเดียวเชิงเดียว
ก็มีข้อมูลอะไรก็บอกตามนั้นตรงนี้ไม่มีข้อมูลก็บอกว่าไม่มี
โอเค แต่ที่จริงก็บอกเยอะแล้วนะเนี่ย
ค่ะ
บอกเยอะแล้วนะเอาละครับพักกันดีกว่า
ไปพักกันสักครู่ค่ะ